โอเคค่ะ คุณผู้ชมค่ะ ตอนนี้นะคะ เปิ้ลอยู่กันที่ Great Wall Motor รามคำแหงนะคะ หรือว่า Maverick นะคะ ซึ่งตั้งอยู่ที่ถนนรามคำแหง วันนี้จะมาใช้บริการในเรื่องของการเช็ค 10,000 กิโล เปิ้ลจองผ่านแอปพลิเคชันนะคะ GWM แอปพลิเคชันเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวไปดูบริการดีๆ ของทาง Great Wall Motor Smart Service กันค่ะ ไปค่ะ
สวัสดีครับคุณเปิ้ลวัน
สวัสดีค่ะ อุ๊ย รู้ได้ยังไงอะ
ค่ะวันนี้คุณเปิ้ลมีนัดหมายเช็คระยะรอบ 10,000 กิโลแรกไว้นะครับผมช่วงเวลา
ใช่แล้วค่ะ
15:30
ถูกต้องเลยค่ะ
ครับผม
คุณบอลแอบถามนิดนึงค่ะ
ครับ
รู้ได้ยังไงคะว่าเป็นนัดหมายเวลานี้
ก็มีแอปพลิเคชันนะครับผมตรงนี
อ๋อ เพียง้เราจองผ่านนัดหมายผ่านตัว Great Wall Motor GWM Application ทาง
ครับผม
service หรือว่าที่นี่ก็จะทราบทันทีเลย
ทราบเลยครับผมตรงนี้ว่ามีการนัดหมายไว้นะครับผม
ว้าว ดีมากเลยค่ะ
ครับ
วันนี้ 10,000 โลต้องทำอะไรบ้างคะ
เดี๋ยวเบื้องต้นเราขอเช็คสภาพตัวรถพร้อมกันนะครับผมส่วนชิ้นนี้จะเป็นใบเช็คสภาพนะครับผม
ได้ค่ะ อ๋อ
พวกตัวรถว่ามีรอยหรือเปล่าพวกนี้นะครับผมเดี๋ยวขออนุญาตเช็ค
โอ้ดูแลรถอย่างดีเลยค่ะ
ได้ครับผมเดี๋ยวเชิญด้านนี้เลยครับ
ได้ค่ะ เริ่มต้นจากตรงไหนดีก่อน
ก็จากด้านหน้านี้ไปนะครับผมพวกนี้จะไม่มีรอยนะครับผมตรงนี้
ถือว่าผ่าน
โอเคผ่านนะครับผม
เฮ้ยคุณบอลรู้สึกว่ายางมันพองๆ สามารถช่วยเติมให้ครบสมบูรณ์ทั้ง4 ล้อ
ก็ ตรงนี้เราจะเติมให้ทั้ง4ล้อตามค่ามาตรฐานเลยนะครับผม
โอเคค่ะ ค่ะจุดต่อไปัค่ะ
คร บผม ครับก็เดี๋ยว
ถือว่า
บอลขอลายเซ็นหนึ่งที่นะครับผมตรงนี้
ก็เป็นเพื่อว่าเราได้ตรวจ รอบๆคันพร้อมๆกันว่ารถไม่มีปัญหาก่อนที่จะส่งมอบคันัโอเค
ใช่ครับผม ใช่คร บ
เรียบร้อยค่ะ
ครับเรียบร้อยแล้วครับ
ไฮโซอ่ะ เดี๋ยวนี้เนี่ยเทคโนโลยีเขาล้ำมากเลยอ่ะทรงเซ็นใน iPad ด้วยค่ะลำดับต่อไปยังไงดีคะ
ครับผมเดี๋ยวเชิญด้านบนต่อเลยครับ
โอเคค่ะโหกว้างขวางมากๆ Maverick
ครับเดี๋ยวคุณเปิ้ลเชิญด้านนี้นะครับผม
Great Wall Motor รามคำแหงอุ้ย
ครับ
Welcome Board นี่คือ
Welcome board ของคุณเปิ้ลนะครับวันนี้ก็มีนัดหมายไว้ช่วงบ่าย
ค่ะ
3:30นะครับผมตรงนี้
โอ้โหตรงเป๊ะเลย
ครับผมตั้งแต่ที่เราจองผ่านแอปรถวิ่งเข้ามา
ได้เลยค่ะ
CCTV จับได้ขึ้น Welcome board หมดเลยนะครับ
อุ้ยไฮโซมากเดี๋ยวนี้เนี่ยมีการจับป้ายทะเบียนผ่าน
ครับ
CCTV
ใช่ครับผม
แล้วคุณบอลก็รู้อัตโนมัติเลยว่าเปิ้ลมาตามนัดหมายแล้ว
ใช่ครับผม
ว้าว โอเคค่ะขั้นตอนต่อัไปมีอะไรต่อคะ
คร บเดี๋ยวเชิญที่ห้องรับรองนะครับผม
ได้เลยค่ะตรงไหนคะ
มานั่งทานน้ำทานกาแฟรอนะครับผม
กว้างขวางมากทุกคน
จะเป็นด้านนี้ครับ
กิติศักดิ์เขาบอกว่าที่นี่เนี่ยนอกจากจะกว้างขวางแล้วนะ welcome ของเขาเนี่ยมี SA มาต้อนรับแล้วเนี่ย เดี๋ยวพาไปดูน้ำดื่มเย็นๆ แล้วก็ ขนมจุ๊บจิ๊บเยอะแยะเลย ไปดูกันค่ะ
เพื่อขออนุญาตนะครั
ค่ะเรียนเชิญเลยค่ะ
บ ส่วนนี้ก็คือจะเป็นใบแจ้งซ่อมของวันนี้รอบเช็คระยะ 10,000 กิโลแรกนะครับ
ค่ะได้เลยค่ะ
ชื่อแล้วก็เบอร์โทรของคุณเปิ้ลถูกต้องนะครับผม
โอเค
ครับ
ชื่อถูกต้องเบอร์โทรถูกต้องค่ะ
ครับส่วนวันนี้นะครับผมก็จะเป็นเช็คระยะ 10,000 กิโลแรกมีรายการที่เปลี่ยนคือน้ำมันเครื่องไส้กรองแหวนรองนะครับผม
ค่ะ อ๋อ อันนี้คือจำเป็นต้องเปลี่ยนในระยะ
แล้วก็ถัด
10,000 กิโลอยู่แล้วค่ะ
ใช่ครับผมแล้วก็จะมีสลับยางถ่วงล้อให้ฟรีนะครับผมบริการทุกอย่างของ
ว้าวโอเคค่ะ
GWM ฟรีนะครับผมตั้งแต่ 10,000 กิโลแรกถึงรอบ 100,000 กิโลเลยหรือ
ไม่คิดเงินเพิ่มจริงๆนะคะ
ไม่คิดเงินเพิ่มนะครับผมตรงนี้
ดีค่ะ
ก็เบื้องต้นใช้เวลาในการเปลี่ยนนะครับ1ชั่วโมงรวมล้างและดูดฝุ่นให้ตรงนี้เสร็จทุกอย่างนะครับผม
<laughs> ชอบค่ะ 1 ชั่วโมงรวมล้างรถและดูดฝุ่นให้ด้วย
ใช่ครับ ใช่ครับผม
โอ้โห เป็นอย่างนี้ทุกที่เลยไหมคะ
ทุกที่เหมือนกันเลยครับ
โอ้ยดีมากเลยอะรถกำลังจะมีฝุ่นเขอะเลยอะต่อค่ะ
ครับ ครับก็เดี๋ยวผมขออนุมัติงานซ่อมหนึ่งที่นะครับผมจะเป็นตรงนี้นะครับผมสามารถเซ็นได้เลยครับ
ได้เลยค่ะ โอ้โหช่วงนี้เซ็นบ่อยจังเลยนะคะ สะดวกสบายไฮเทคโนโลยีมากๆเลยค่ะเรียบร้อยค่ะคุณบอล
ครับอันนี้เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็เดี๋ยว
ระหว่างรอ
รอ นะครับผมเดี๋ยวทานน้ำทานกาแฟไอติมนะครับผม
สามารถเติมได้อีกเหรอคะ
เติมได้อีกครับผม
ว้า จะดีเหรอคะ
ส่วน ครับผมส่วนตัวบอร์ดนะครับสถานงานซ่อมจะอยู่ด้านนี้นะครับสามารถเดินไปดูได้นะครับว่ารถเราถึงไหนทำอะไรบ้างนะครับหรือไม่ผมก็จะเดินเข้ามาแจ้งอีกทีนึง
ได้เนาะ ได้ค่ะ อ๋อ แต่ถ้าเกิดกรณีติดธุระเนี่ยสามารถที่จะไปข้างนอกก่อนได้ก่อนเวลาชั่วโมงหนึ่งก็ได้เช่นเดียวกัน
ได้ครับผมหรือว่าถ้าเสร็จก่อนยังไงผมโทรแจ้งอีกทีนึง
แล้วอย่างนี้เนี่ยระหว่างรออยู่ข้างนอกเนี่ยเราสามารถดูผ่านแอปพลิเคชันได้ไหมคะ
ผ่านแอปได้เหมือนกันนะครับผม
อ๋อ ก็ดูได้เลยว่าอ๋อตรงนี้เลยนะคะว่าขั้นตอนตอนนี้เป็นอย่างไรกันบ้าง
ใช่ครับผม ใช่ครับผมนะครับ
อ๋อมอนิเตอร์ได้เลย
ใช่ครับผม
ว่าช่างตอนนี้เนี่ยเริ่มเปลี่ยนถ่ายหรือยัง
ใช่ครั
ถึงขั้นตอนไหนแล้วสะดวกสบายมากๆเลย
บ ครับ
เอาเป็นว่ารอที่นี่ดีกว่าค่ะ
ได้ครับผม
<laughs> ระหว่างนี้เนี่ยขอทานแบบไม่อั้นเลยนะคะ
ได้ครับเดี๋ยวเชิญเต็มที่ได้เลยครับผมขออนุญาตนะครับ
โอเค ได้ค่ะขอบคุณค่ะ บริการดีๆค่ะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยบอกเลยว่าตั้งแต่ย่างก้าวเข้ามานะแอร์เย็นนะคะ แล้วมาถึงโซนรับรองเนี่ยเขาก็มีบริการเครื่องดื่มเย็นๆให้ ไม่หมดเพียงเท่านั้นนะ มีกาแฟร้อนด้วยทุกคน เดี๋ยวขอไปอิ่มหนำสำราญกับมุม service ก่อนนะคะ เพราะว่าเขารับรถไปแล้วเดี๋ยวรอ 1 ชั่วโมงเขาล้างรถดูดฝุ่นให้เรียบร้อยเติมลมพร้อมขับต่อไปได้เลย ตอนนี้ไปกินกันก่อนดีกว่าค่ะ อุ้ยรถยังไม่เสร็จเลยอ่ะลืมของอ่ะอุ้ยคุณบอลมานี่คุณบอลคะขอความช่วยเหลือหน่อยค่ะพอดีลืมของไว้ที่รถลูกชายอะค่ะขอไปดูไปหยิบของหน่อยได้ไหมคะ
ครับผม ได้ครับเดี๋ยวผมพาไปนะครับผม
โอเคน่ารักจังเลยไป
ครับเดี๋ยวเชิญด้านนี้ครับ
เดี๋ยวเราแอบไปดูการทำงานดูซิว่าเขาบริการดูแลลูกชายเราเสริมหล่อขนาดไหนไปดูกันค่ะ จริงๆแล้วทุกคนคุณบอลคะไม่ได้ลืมของค่ะ
ครับ
แต่แอบมาดูว่าลูกชายของเราเนี่ยได้รับบริการที่ดีจากทาง Great Wall Motor รามคำแหงหรือว่า Maverick Auto ที่นี่หรือเปล่านะคะ คุณบอลพาแอบดูรอบๆได้ไหม
ครับ ได้ครับเดี๋ยวเชิญเลยครับผม
ดี มาตรฐานมากๆ ทุกๆคันเนี่ยจะได้มีการคลุมผ้าอย่างนี้ก่อนเลย
ทุกๆครั้งเลยครับผมตั้งแต่รถเข้ามาบนที่ช็อปนะครับผม
โอเคนอกเหนือเรามอนิเตอร์ดูที่โชว์รูมได้แล้ว ผ่านหน้าจอในเรื่องของไทม์ไลน์การทำงานแล้ว แอบมาดูหน้างาน บริการดูแลลูกชายดีมากๆเลยค่ะทุกคน
ขออนุญาตนะคร
ค่ะเป็นไงบ้างคะ
ั บ ตอนนี้รถของคุณเปิ้ลใกล้จะเสร็จแล้วนะครับผมเหลือแค่ล้างสีดูดฝุ่นให้นะครับผม
อุ้ยรวดเร็วจังเลยคุณบอลรู้ได้ยังไงคะ ตอนนี้ว่าขั้นตอนนี้ถึงล้างสีดูดฝุ่นแล้ว
อ๋อที่หน้าจอของผมนะครับผมก็จะมีการแจ้งเตือนเป็นจอมอนิเตอร์เหมือนกันนะครับผมว่าสถานะรถถึงไหนนะครับผมตรงนี้
ว้าวดีมาก ๆ เลยทุกคนขนาดนั่งรอดูผ่านแอปพลิเคชัน
ครับ
ขั้นตอนไทม์ไลน์การทำงานได้ หรือใครไม่อยากไปที่ไหนเนี่ยมานั่งในโชว์รูมนะคะ ก็มีในเรื่องของบริการมอนิเตอร์ ดูช่างทำงานได้เลย หรือจะแอบลืมของเหมือนเปิ้ลก็ได้ ก็ให้คุณบอลพาไปหยิบของ และได้เห็นถึงความใส่ใจของทีมช่างนะคะ ที่ดูแลลูกชายเปิ้ลเป็นอย่างดีเลยค่ะโอเคงั้นเดี๋ยวรอ
ครับผม ครับขออนุญาตนะครับ
ให้รถเสร็จแล้วก็มาแจ้งอีกทีใช่ไหมคะ
ใช่ครับผมขออนุญาตครับ
โอเคค่ะงั้นขอไปชมรถนิดหน่อยแล้วก็รอคุณบอลมาแจ้งนะคะค่ะขอบคุณค่ะรวดเร็วทันใจเว่อร์อะไรจะล้ำสมัยขนาดนั้นที่นี่นะคะนั่นคือหนึ่งบริการของทาง
ได้ครับเดี๋ยวเชิญได้เลยครับผม ครับ
Great Wall Smart Service ที่เขาจะมีการพัฒนานะคะ ปรับแพลตฟอร์มอันนี้ Great Wall Motor หรือ GWM Partner Store ทั่วประเทศเร็วๆนี้ เดี๋ยวยังไงรอดูให้จบก่อนว่ายังมีว้าวกว่านี้อีกค่ะ
ครับขออนุญาตนะครับตอนนี้
มาอีกแล้วยังไงคะ
รถเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผม
โอ้โหรวดเร็วทันใจโอ้เสร็จกว่าในมอนิเตอร์อีกค่ะ
ครับ ครับผมก็ช่องทางในการชำระเงินของคุณลูกค้านะครับมี 2
ถึงขั้นตอนจ่ายเงินแล้วใช่ไหมคะโอเคค่ะว่าได้เลยค่ะ
ใช่ครับผม มี2ช่องทางนะครับผมสามารถจ่ายผ่านแอปพลิเคชันได้ตัดจาก
ค่ะ ใช่อันนี้หรือเปล่าคะ
ใช่ครับผม
พอกดเข้าไปจ่ายอันนี้คือสามารถชำระผ่านออนไลน์ได้เลย
ก็กดเข้าไปจ่ายนะครับ ใช่ครับผมตัดผ่านบัตรเคร้ดิตของเรานะครับผม
อู ตัวเลือกเยอะมากทุกคนเราไม่ต้องจำเป็นใช้เงินสดก็ได้นะเพราะบัตรเครดิตรองรับเพียบเลยทีเดียวค่ะแต่ถ้าเกิดวันนี้เนี่ยเราไม่จ่ายออนไลน์มีช่องทางไหนอีกคะ
ครับ ก็มีช่องทางหนึ่งตรงหน้าเคาน์เตอร์นะครับผม
ก็คือสามารถจ่ายที่แคชเชียร์ได้เลย
ใช่ครับผมเงินสดได้
เงินสดได้ บัตรเครดิตได้
ได้ครับ
มีผ่อนชำระไหมคะ
ตอนนี้มีผ่อนชำระด้วยครับผม
ทุกคนถามเล่นๆนะบริการเยอะมากๆตัวเลือกให้กับ user ที่เป็นลูกค้าของ Great Wall Motor เยอะแยะมากมายเลยค่ะ นี่ก็คือที่ Great Wall Motor รามคำแหงหรือว่า Maverick Auto นะคะที่
มาวลิก
Great Wall Motor หรือว่า GWM รามคำแหงลองมาใช้บริการดูและติดตามในเรื่องของบริการดีๆนะคะ ที่ทาง GWM Partner Store จะมีการขยายให้คุณได้รับบริการแบบประทับใจแบบเปิ้ลนี้เองนะคะ ติดตามให้ได้ที่ช่องคาวาอี้ค่ะ ประทับใจจริง ๆ บริการเลิศมาก รถใหม่กิฟล้างรถให้เรียบร้อย พร้อมมาส่งถึงรถจ้ะ มั่นใจทุกการเดินทางค่ะ กับการ service maintenance 10,000 กิโล ตอนนี้รออะไรจ๊ะ ไปเที่ยวต่อไม่รอแล้วนะ